และนี่คือสมาร์ทโฟนที่ทนทานสุดๆครับ ทั้งกันกระแทกกันน้ำระดับ IP หกเก้า และนี่คือ realme C เจ็ดห้า ครับ Q TAYMEE นะครับ ในมือของผมก็คือ realme C เจ็ดห้า ครับ เข้ามากับสโลแกน realme C เจ็ดห้า กันกระแทกไร้กังวล แปลว่าเจ้าตัวนี้นี่จุดขายก็คือเรื่องของความทนทานในการใช้งานแน่ๆเลยนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมรีวิวกันเลยครับก่อนอื่นเลยดีไซน์ของ realme C เจ็ดห้า นะครับ เครื่องที่ผมรีวิวคือสีทอง Lightning Gold ครับ ถ้าพูดถึงรูปทรงเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับ ก็เป็นทรงมาตรฐานที่เราเห็นในปัจจุบัน มีโมดูลกล้องสี่เหลี่ยมสีทองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแผ่นโลหะอลลอยอลูมิเนียมครับ ก็ให้ความแข็งแกร่งแล้วก็ยังดูหรูหรามากขึ้นอีกด้วย แต่ความพิเศษจริงๆเลยก็คือลวดลายและพื้นผิวของฝาหลังนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติ เขาบอกว่ามันสื่อถึงพลังสายฟ้าที่ตัดผ่านก้อนเมฆและก็ภูเขาท่ามกลางพายุครับ ซึ่งถ้าใครดูออกเม้นต์มาบอกผมด้วยแล้วกัน ส่วนพื้นผิวก็น่าสนใจนะครับ เป็นแบบ cross arc ครับ สร้างขึ้นด้วยกระบวนการการถ่ายโอนระดับไมคอนนะครับ เวลาเล่นแสงเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ dynamic ให้เห็นสวยดี เฟรมเครื่องนี้ก็เป็นแบบพลาสติกนะครับ มีช่องใส่ซิมทางด้านซ้าย สามารถใส่ได้ สอง ซิม แล้วก็อีกหนึ่งช่องพิเศษแยกให้เลยสำหรับ micro เอส ดี card ครับ ส่วนปุ่ม power กับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ทางด้านขวา ซึ่งปุ่ม power ก็ทำหน้าที่เป็นที่สแกนนิ้ว ก็สามารถสแกนนิ้วได้รวดเร็วพอสมควรแล้วก็แม่นยำครับส่วนหน้าจอเองเป็นแบบเจาะรูกล้องตรงกลางนะครับ มีขอบจอที่หนาระดับหนึ่ง แต่ว่าผมว่าโอเคอยู่ ส่วนขอบจอด้านล่างเนี่ยก็หนากว่าด้านอื่นนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นปกติของเลนส์ราคาหลักพันครับ การจับถือตัวเครื่องนี้ก็รู้สึกถึงความคมของขอบเหลี่ยมๆนะครับ แต่ว่าน้ำหนักนี่ใช้ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม ไม่เป็นภาระมือเท่าไหร่ บอกแล้วว่าโดดเด่นเรื่องของความคงทนนะครับ เพราะว่า realme C เจ็ดห้า มากับเรทการกันน้ำกันฝุ่นถึง สาม เรทระดับเรือธงนะครับ มี IP หกหก นะครับ IP หกแปด และ IP หกเก้า ด้วย อย่าง IP หกหก นะครับ ก็คือทนต่อฝุ่นและแรงฉีดน้ำรอบด้านครับ IP หกแปด อันนี้คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ จมน้ำลึกได้ หนึ่งจุดห้า เมตร ได้นาน สามสิบ นาที ซึ่งจริงๆแล้วแค่เรท IP หกแปด เนี่ยก็มีแต่ในระดับเรือธงนะ แต่ว่า realme C เจ็ดห้า นะครับ จัดให้ระดับ IP หกเก้า ด้วย นั่นก็คือทนต่อฝุ่นและแรงฉีดน้ำอุณหภูมิสูงนะครับ ก็คือสามารถทนต่อพวกน้ำร้อนในระยะเวลาสั้นๆได้ด้วยนั่นเอง ซึ่ง IP หกเก้า เนี่ยก็ไม่เคยมีในสมาร์ทโฟนเรทราคานี้มาก่อนเลยนะครับ realme C เจ็ดห้า เนี่ยจัดให้เลย ก็คือ realme เนี่ยเขาออกแบบโครงสร้างในตัวเครื่องใหม่หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ซีลโฟมในตัวเครื่องไปจนถึงส่วนประกอบกันน้ำอื่นๆก็อัปเกรดให้หมดเลยครับ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แนะนำนะให้เอาไปลงน้ำแบบว่าจริงจังขนาดนั้นนะครับ ก็คือสมมติเกิดอุบัติเหตุตกลงตกน้ำเนี่ยมันยังปลอดภัยอยู่ในคลิปเนี่ยที่ผมทำคือทดสอบให้ดูเฉยๆว่าเออมันทนน้ำจริงๆนะครับ สามารถ นู่นนี่นั่นในน้ำได้นะครับ ทดสอบแบบโหดๆกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าย้ำอีกทีว่าในชีวิตจริงเนี่ยก็เป็นไปได้เอาให้แบบเกิดอุบัติเหตุตกน้ำแล้วมันรอดดีกว่า ไม่ใช่เอาไปตะบี้ตะบันใช้นะครับ ในคลิปนี้ผมก็ทดสอบดูนะครับ ลงไปถ่ายรูปใต้น้ำดูโดยการใช้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงในการกดชัตเตอร์ได้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทดสอบถ่ายวิดีโอไปด้วยเลยละกันนะครับ แต่ย้ำอีกทีว่าไม่ได้แนะนำให้ลงไปทำตามผมนะครับ อันนี้ผมทดสอบให้ดูเฉยๆว่ามันอึดจริงๆ นอกจากกันน้ำระดับโหดแล้วยังกันกระแทกแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ แข็งแกร่งระดับเรือธงเลยนะครับ ด้วย Armor Shell Glass สามารถทนต่อแรงกระแทกได้สูงกว่ารุ่นก่อนถึง สองจุดหก เท่าเลยครับทนทานต่อรอยขีดข่วนได้ดีกว่ารุ่นก่อนถึง สี่ เท่า ตกหน้าจอคว่ำก็ไม่เป็นไรนะครับ เรียกว่าคุณสมบัติคล้าย sapphire เลยทีเดียว สามารถตกได้สูงถึง สอง เมตรบนพื้นหินอ่อนนะครับ และด้วย Armor Shell Protection ปกป้องจากมุมสู่มุม มีการออกแบบถุงลมนิรภัยภายในเครื่องนะครับ และก็กรอบด้านในที่เป็นโลหะช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น เวลามุมตกกระแทกเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับกันน้ำกันกระแทกกันตกขนาดนี้ก็รับไปเลยครับ กับครั้งแรกของโลกกับการรับรอง Rugged Smartphone Certificate จาก ที ยู วี Rheinland ครับ และยังได้รับมาตรฐานการกันกระแทกระดับ Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช อีกด้วยครับ เรียกว่าเป็นการยืนยันด้านความทนทานให้เราได้ใช้งานกันอย่างสบายใจ ซุ่มซ่ามแค่ไหนก็ไม่พังครับ ใช้งานได้ทนทานแล้วก็ยังใช้งานได้ยาวนานด้วยนะครับ ด้วยความจุแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในระดับราคาเดียวกันเลย ยังเป็นสมาร์ทโฟนที่บางที่สุดด้วยแบตเตอรี่ขนาด หกพัน มิลลิแอมป์ครับ standby ได้สูงสุด ยี่สิบสี่ วันนะครับ เล่นเกมต่อเนื่องนี่ ห้าจุดห้า ชั่วโมง แล้วก็ดูคลิป YouTube เนี่ยต่อเนื่องได้ สิบสองจุดหก ชั่วโมงครับ อายุแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานถึง สี่ ปีเลยนะครับ เขาบอกว่าแม้จะชาร์จไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ รอบเนี่ยแบตก็จะยังมีสุขภาพมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เรียกว่ามีอายุการใช้งานเป็น สอง เท่าของมาตรฐานอุตสาหกรรมเดียวกันเลย และยังสามารถ reverse charge หกจุดห้า วัตต์ให้กับอุปกรณ์หรือสมาร์ทโฟนอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ และการชาร์จสายปกติเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ครับ สามารถชาร์จได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบแปด นาที และก็ชาร์จเต็มในเวลา เก้าสิบ นาทีครับ ใน part ของหน้าจอนะครับ มากับจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ครับ คมชัดใช้ชมคอนเทนต์ต่างๆได้อย่างดีนะครับ อย่าง Netflix เนี่ยก็แสดงความละเอียดได้ที่ Full เอช ดี เลย แต่ว่าก็ไม่ได้แสดงผลเป็น เอช ดี อาร์ นะครับ ยังมาพร้อมกับ refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ไถหน้าจอได้ smooth กว่าปกติด้วยและความสว่างจอสูงสุดที่ หกร้อยเก้าสิบ nits ครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเพียงพอนะต่อการใช้งานนะครับ มีโหมดที่อยากแนะนำเรื่องของจอก็คือ Eye Comfort ด้วย ใครที่อยากเล่นมือถือแบบสบายตารักษาดวงตาก็แนะนำให้เปิดโหมดนี้เลยนะครับ แสงน้อยหรือก่อนนอนเนี่ยก็เล่นได้สบายตามากๆลำโพงนะครับ ถึงแม้จะมาแค่เพียงตัวเดียวทางด้านล่างเนี่ย แต่ว่าลำโพงเขาใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถเร่งเสียงได้สูงสุดถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Ultra Boom ครับ ก็ถือว่ามาชดเชยเนาะในส่วนของลำโพงคู่ที่ขาดหายไป ได้ความดัง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแทนครับ
Isn't it lonely I'd do anything to make you all.
สเปคของ realme C75 ครับ ใช้ชิป MediaTek Helio จี เก้าสิบสอง ครับ มากับ แรม แปด กิก แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก และยังสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีกนะครับ บวกเพิ่มได้สูงสุดถึง สิบหก กิก เลยครับ เรียกว่าใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันก็ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี ด้วย Bluetooth เป็น ห้าจุดศูนย์ ครับ แต่มีจุดหนึ่งที่ต้องแจ้งไว้ตัวนี้เครื่องที่ไทยเนี่ยจะไม่มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ มีกล้อง สอง ตัวด้วยกัน กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งต่อ สองจุดแปดแปด นิ้ว และกล้องอีกหนึ่งตัวเป็น Flicker Sensor นะครับ เป็นเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับการกระพริบของหลอดไฟต่างๆ ก็จะช่วยปรับกล้องให้เวลาถ่ายแล้วเนี่ย ไฟจะไม่วิ่งเป็นเส้นๆนั่นเอง เรามาดูภาพตัวอย่างจากกล้องของ realme C75 กันครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขามี เอ ไอ เข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพด้วยอย่าง เอ ไอ Clear Face Algorithm นะครับ ช่วยเพิ่มความชัดทำให้ใบหน้าที่เบลอมีความชัดเจน แล้วก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ เอ ไอ นี้ต้องบอกเลยว่ามีแค่ตัวรุ่นนี้เลยนะครับ ในช่วงราคาเดียวกัน เขาก็จัดมาให้กับ realme ด้วย ในส่วนกล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล กล้องหลังนะครับ อัดวิดีโอได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ครับ และก็สามารถเปิดวิดีโอหน้าใสได้นะครับ แต่จะถูกลดความละเอียดมาเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับ และกล้องหน้าครับ อัดวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ซอฟต์แวร์นะครับเป็น Android สิบสี่ ครอบทับด้วย realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ มีฟีเจอร์โดดเด่นอย่าง Mini Capsule สามจุดศูนย์ ครับ ที่ผมว่าใช้งานได้ดีนะ ก็จะเป็นแอนิเมชันที่แสดงข้อมูลต่างๆ อยู่ตรงบริเวณกล้องหน้านะครับ ให้เราเห็นเลยอย่างเช่นการฟังเพลง Spotify เนี่ย เวลาออกมาหน้าจอก็จะเห็นแอนิเมชันอยู่นะครับ เมื่อกดเนี่ยก็จะเห็นข้อมูลเพิ่มเติมชื่อเพลงแล้วก็เวลานะครับ หรือตอนชาร์จโทรศัพท์เองเนี่ยก็จะมีแอนิเมชันด้วยนะครับและที่น่าสนใจก็คือเป็นสมาร์ทโฟน Android เครื่องแรกครับในช่วงเรทราคานี้นะครับที่รองรับการแจ้งเตือนแอป Grab แบบ Real Time ด้วย ให้เราติดตามความคืบหน้าได้เลยจาก Mini Capsule สามจุดศูนย์ ครับ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ จาก จี ที Series ด้วยนั่นก็คือ เอ ไอ Smart นะครับ ก็สามารถจดจำเนื้อหาแล้วก็สามารถ ลากมาที่ด้านขวาของหน้าจอที่เรียกว่า Smart Loop นะครับ เพื่อแชร์ไปยังแอปต่างๆที่เราเซตไว้ได้อย่างรวดเร็ว อันนี้ก็ทำให้เราแชร์แอปได้เร็วแล้วก็สะดวกมากๆเลยครับ สำหรับ realme C75 นะครับ มาดูราคากันดีกว่านะครับ มี สอง สเปคด้วยกันนะครับ แรม แปด ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น แรม แปด กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่างกันแค่เรื่องของความจุนะครับ แล้วก็ต่างกันอยู่ที่ พันหนึ่ง นั่นเอง วางจำหน่ายวันแรก หก ธันวาคมครับ ซึ่งผมว่าตัวนี้เหมาะนะครับสำหรับคนที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะครับ โทรศัพท์เล่นโซเชียลนะครับ มีกล้องถ่ายรูปให้ใช้งานนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเล่นเกมที่เล่นได้แต่อาจจะไม่เด่นนักนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าไปเด่นในเรื่องของความถึกทนนั่นเองตามที่ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ก็คือสามารถตกหล่นได้มีเรื่องของการกันกระแทกต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการกันน้ำถึง สาม ระดับ ไอ พี ด้วยกัน IP หกหก IP หกแปด IP หกเก้า นะครับ เรียกว่าเป็นตัวใหม่ด้วย ที่เพิ่มในเรื่องของอุณหภูมิน้ำที่สูงขึ้นมานั่นเองนะครับ ใครที่อยากได้สมาร์ทโฟนที่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ แต่มีความถึกทน ทนน้ำทนตกนะครับ ตัวนี้จัดไปเลยนะครับกับ realme C75 ครับ realme C75 กันน้ำกันกระแทกไร้กังวล